สวัสดี
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวไทยบูมุกดาหารนะคะเด้อ มื้อนี้เด้อสิไปเอาต่ออีก อ่า เป็นหังที่สอง พอดีว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้นะคะ เพิ่นไปหาหน่อไม้มื้อแต่ยามกลางเว้นผู้เพิ่นเลยเห็นพี่น้องเอ้ยเห็นอีกสองหัง เดี๋ยวเฮาสิเอามาไว้อยู่เฮือนเฮาอีกสองหัง รวมกับคลิปครั้งที่แล้วเนาะที่เฮาเอามาหังหนึ่งแต่ว่าสาวไทยบูยังบ่ทันได้เอามาให้เบิ่งว่า ตรงที่เฮาเอาเอาไว้น่ะมันเป็นจั่งใด มันมันมีแม่มันหลายเท่าใดเพิ่มขึ้นเท่าใดมันก็ผ่านมาได้สี่มื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเอาหังที่สองและหังที่สามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ก็ พอดีแหละ นี่บรรยากาศแบบเนี้ยมันเข้าหังเรียบร้อยแหละ มื้อนี้นะว่าฝนสิตกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าฝนบ่ตกค่ะ เป็นใจให้เฮาไปไปพี่น้องไปเอาไปเอาไปค่ะไปไปไปเดี๋ยวไปขึ้นรถไปขึ้นรถ เฮาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เฮาต้องเอาแบตเตอรี่ไปพร้อมเด้อค่ะ เพราะว่ามันมืด
บ่ใส่หัวเลยจังกลัวไปมันลักหลุดออกบ่หัว
โอ้ยบ่ได้อันนี้ มันขี่ไปได้อยู่
เอาหมวกมาซะก่อน เดี๋ยวหัวบักอีกหน่อว่ะ ตา ซุ่มเขาอัน
สตาร์ทก็ยากแท้
เขากบได้ยินอยู่บ่ คือว่าเอาบักซิกก็คือเบิ่งว่ะ หรือว่าแสดงมา
พร้อมหรือยัง
แล้ว
ไป ไปกันพี่น้องไปกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหังที่สองหังที่สามนี่มันใหญ่เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเขามาแต่ไสอะนะ มาแต่ไปหาเขียดบ่ ไปไต่เขียดบ่หรือว่ามาแต่ไสอะ
เอ้ยเฮ้ยมาสาย
เร็ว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 
มาเร็ว จัดเก็บมาเรียบร้อย
เอาซองซองซอง นี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้มันเหลื่อมเว้ย เออยังสั้นล่ะโอ้ หังนี่คักพี่น้องหังนี่คักอีหลี ถ้าเฮาขายหังมันนี่สิได้วางพันหรือพันหาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่านะเพิ่นมีรูปแบบ มีรูปที่แปลกๆนะคะ นี่สินค้าแบบนี้น่ะ ลูกค้าต้องการไปไปไปเฮาเอาไปไว้บัดนี้เฮาเอาไปไว้ ไป เอาไปไว้หม่องที่เฮาเตรียมไว้หั่นเด้
เดี๋ยวเราลวดจะกัน
ไปไปไป ไปค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ได้ ไปหมูเก่ามันเนาะ
เงินเฮาเด้
อันหนึ่งซะก่อน
เฮาฮอดแล้วนะคะ หม่องที่เฮาเตรียมไว้
จัดแจงสถานที่มันซะก่อน
หม่องนั่นเลยบ่ขอด
นุ้ย จะงาม
อู้เฮาเอาไว้อันนี้
ทางมันจะสวย
ต้นยางพาราแม่นบ่
แม่น
เฮาเอาไว้
ไอ้หอยไปตาน้ำไว้อยู่บ่นี่ ไปตาใหญ่ไว้อยู่บ่รุ่นนี้
นี่นะ
ได้
เฮาเอาไว้ปลายง่ายางพารานะคะ ตามปกติแล้ว ต่อเนี่ยมันจะชอบอยู่นะชอบอยู่ตามต้นยางพารานะคะ จะสังเกตเห็นนะ ว่าต้นยางพารา อ่าที่ต่อไปอยู่น่ะมันจะ
ได้หรือสัก
มันจะเป็นแบบ หางมันหางเพิ่นสิใหญ่ แล้วก็งามนะคะ
พาได้หลาย
ครับผม
เออใช่มันหลายๆ
ว่าได้ตัดปาก
บดปากให้ดอกอย่ามันตายเบิดดอก
ขั้นตอนของเฮาก็คือเก่านะคะ เอาชอล์กขีดหมด เพื่อที่บ่ให้มดอ่ะ มาทำลายรังของต่อของเฮาเนาะ
ใหญ่ซะก่อนยังเบิ่งอีก
นี่นะ ขั้นตอนการเอาของเฮาก็คือเฮาก็ไปเฮ็ดคือเก่านะคะคือคลิป ตัวก่อนน่ะเนาะ อันนี้คือรังที่สองนะ รังที่สองนะคะรังที่สอง
นี่
ยังไง มันบีบีออกบอก
รังมันน่ะที่เฮ็ดจังใดเฮาจังเห็นเนาะพี่น้องบางคนอาจสิแบบสงสัยว่าเอ้าเฮ็ดจังใดยังสิเห็นรังมันณ ณตอนนี้คือรังมันน้อยนะคะเฮาจะต้องอาศัยแบบสังเกตคอยเบิ่งนำต้นไม้นำหยังสินะคะ
ขี่รถก็แง้นขึ้นถึงฟ้านะ
แล้วเฮาก็สิเห็นเนาะ เพราะว่าเฮาสินำแม่มันบ่ได้เด้เนาะเฮ้ยเนาะ
เออแม่มันบ่ทันหลายเนาะ
เออเพราะว่าการที่เห็นอยู่บ่ที่เขาอันล่อเอาเนื้อไปล่อแล้วตามแม่มันไปน่ะคือ
ครับ
ตัวนั้นน่ะ
ร้อย
มันสิเป็นแบบว่า
อ่ะฟักบอออก
เออกูว่าอยู่
ไม่ยังออก
คือบ่เอานุ่นออกบัด
ลืมนุ่นออก
เอ้าตาย
มันก็ออกบ่ได้ละบาด
ต้องเอานุ่นออกนะคะ
แมว
ต้องเอานุ่นออกให้เรียบร้อยนะ
โอ้ยมันเฮาบ่ได้บ่ได้เขาบ่ได้อัดรวมโอ้หางใหญ่ผู้แพ้วใหญ่แต่ใหญ่ไว
มันรู้
นี่มันเห็นรู้อีกแล้ว อย่าลืมเด้อ
ปิ้นเข้าไปโลดปิ้นเข้าไปโลด
อย่าลืมเอาอันนุ่นออกทุกครั้งนะคะ
เออ
อ่ะออกมาเลยไปหนีไป
ไปไปไป
ไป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 
ไม่ได้จะคาบออกนะมันนี่
มาแม่
พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาค่อยมาเบิ่งอีก นี่นะคะ
แสดงว่าบ่ได้ออกจากแม่บอก